เหยาะน้ำปลาไม่ได้เหยาะ
อันดาเขากินซอสพริกได้นะแฟนเอาซอสพริกให้เขาหน่อยกับมายองเนส
บ้าซอสพริกได้ที่ไหนเราต้องซอส
ไอ้ซอสมะเขือเทศ
ไม่ต้องหรอกให้เขากินอย่างนี้
แล้ว
ไม่เอา
ไม่เอาโอเค เอา สเต็กหมูค่ะ แล้วก็ไข่ดาว
เห็นว่ามีไอติมด้วย
สั่งไข่ดาวเพิ่มให้ดาดา
เด็ดน้อยเด็ด
ครับเผ็ดเหรอเผ็ดตรงไหนยังไม่ได้ใส่อะไรเลย นี่ของเจเจนะคะเจเจกินอะไรคะ
ปลาเจ๊
นี่ขนมปังใช่ไหม อ๋อ โอ้ของเจเจน่ากินว่ะ กินให้หมดเลยนะลูก ไม่ต้องเป็นห่วงนะจอนเลยกินให้หมด โอ้โหคนนี้เก่งกว่าอีก กินอะไรลูก ดาดากินอะไรครับ
กินอะไรบอกจอยดิ ไข่ดาว
ไข่ดาว เก่งจังเลย
ไข่แดง
กินให้หมดนี่ไม่พอมีอีกนะมีอีกครึ่งฟองนะ
พี่จา
เก่งมากเก่งเลยนี่มาแล้ว ขนมปังของอันนา ว้าว น่ากินน่ากินน่ากิน อันนี้กินได้นะลูกเดี๋
อยากกินอะไรแล้วก็กินบิงซู
ยวอันนะ ใช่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 
บิงซูเมลอน
แล้วจอยถ่ายนี่ให้ดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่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 
เดี๋ยวจอยกินด้วยนะ จอยขอกินด้วย อันนี้กระดาษทิชชู่อยู่นี่นะคะ ถือกระดาษทิชชู่ด้วยลูก อาเกียรกินด้วย
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง
ต่อ
มาเช็ดปากก่อน
อร่อย
อ่ะกินน้ำ
แล้วจอยกินจานใหญ่นะ
ดาดากินน้ำหน่อยลูก
อิ่มแล้วเหรอดาดา
เต็มปากเลย
นู่นนู่นไปบ้วนทิ้งใส่นู่น
ชิมอันนี้ก่อน แล้วจอยว่าลองกินกับมายองเนสหน่อยดีกว่า
อร่อย อุ้ย
<laughs> ทำไมอ่ะ
หนูกินมะเขือเทศกับมายองเนส เออยังได้กินเลยพออ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเช็ดปากก่อน
น้ำ
อืม
น้ำปลา
อร่อยอร่อย
มันร้อนมันร้อนเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้มันร้อน
อร่อยอร่อย
น้ำปลา
เดี๋ยวทำให้มันร้อน
เอาขนมปังหัวกะโหลกเนี้ย กินกับมายองเนสเข้ามากเลยนะ อืม
อืม
แม่มันเห็นคงดีใจเนาะลูกร้องกินน่ะ อืม อืม <laughs> ร้องกินเหรอแบร้องกินขนมปังหัวกะโหลก
จริงเหรอ
สุดยอดเลยมาม่ามาแล้วเนี่ยสุดยอดเลยมาม่าดูมาม่าดู เออ
อืมเข้ากันจริงๆเออ
อ๋อนี่อันนี้ดูอานาก็กินเยอะเอิงนี่ ค่อยๆกินลูกไม่ต้องรีบ
เข้ากันมาก
ค่อยๆเคี้ยว จิ้มกับอะไรลูก
มายองเนส
อ๋อ
ฮะ
กินเยอะ
อิ่ม จิ้ม
ๆจิ้มจิ้มมายองเนสแฟน เอามายองเนสบีบนี้หน่อยก็ได้อะ
มันเข้ากันมากเว้ย
อิ่มเหรอ
จิ้ม
อ่ะ
ในป้ายังกินอยู่เลย
จิ้ม
จิ้มจิ้มอ่ะจิ้มจิ้มนิดนึงนะจิ้มนิดหน่อยหนึ่งนะเออ
อ่ะจิ้มจิ้มจิ้ม กินให้หมดก่อน
เข้ากันมากเลย
สั่งมาจานใหญ่นะคะแล้วก็มาแบ่ง
ไปไหน
จานเล็ก
ดูเต่าเหรอ
แล้วก็สั่งไข่ดาวเพิ่ม2 ฟอง แล้วก็สั่งขนมปัง เดี๋ยวกินอะไรต่อนะ
บิงจู
บิงซู
บิงจูเมยัน
บิงซูเอ้าจะกินเมลอนเหรอสรุป แต่นะจอว่าอันนี้น่ากินนะไอโทสอะ
ง่ายบิงจูเมลอน บิงจูเมลอนอร่อย ไม่
อร่อยไหมบอกมาม่าที่มาม่าดูอยู่
อร่อย
กินหมดนี้โตพอดีเลยอะ กินหมดชามนี้โตพอดีอะ เดี๋ยวนมหวานค่อยกินต่อใช่ไหมอืม <laughs> อันนาหมาม่าบอกงั้นหมาม่านอนก่อนนะ <laughs> ป๊าป๊าบอกเจ๊ชอบร้านนี้ใช่ใช่ป๊าป๊าเขามีไอเนี้ยสนามเด็กเล่นเนี่ย อันดาไม่ยอมนั่งโต๊ะเลย
มีปลาด้วย
มีปลาด้วยเออเนี่ยมีมุมนี่
แล้วก็มีเต่า
ร้านนี้ดีค่ะกว้างขวาง
จอย อาจอยมีเต่าด้วย
ใช่มีมุมเดินเล่นด้วย
ดูดู ใจดู
เออเออเออเห็นแล้วลูกเห็นแล้ว เฮียเดินไปดูบ่อปลาแล้วค่ะ เฮียเพลินใช่ใช่เฮียเพลินเจ๊ก็เพลิน เจ๊ชอบกินข้าวนอกบ้านอยู่แล้วค่ะ กินหมดไหมเนี่ยอ่ะเนี่ย หมดไหม บ้านหนิงไม่กินบ้านหนิงจะกินบิงซูใช่ไหม
ก็กิน
อ่ะ bye bye ก่อน bye bye ป๊าป๊ามาม่าก่อน bye bye
อร่อยด้วยหน่อย
บอกมาม่าไม่ต้องเป็นห่วง เดี๋ยวหนูเดินกลับบ้านเอง บอกมาม่าไป
ไม่อยากกลับบ้าน
<laughs>